สวัสดีครับ พบกับผมโค้ชบัสครับ ในวิดีโอนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับเบื้องต้นในการ ล็อกอินตัวบัญชี demo เพื่อทดลองเทรดแล้วก็ลองกด เล่นดูนะครับ การ buy การ sell นะครับว่า จะมีออเดอร์ขึ้นยังไงนะครับ แล้วเราจะปิดออเดอร์แบบไหนนะครับ อันดับแรก เราได้บัญชี demo มาจากเว็บ เอฟ บี เอส นะครับ ให้เรามาคลิกขวาที่ Account ในแถบ Navigator ตรงนี้นะครับ จากนั้น ให้คลิกคำว่า Open นะครับตัวนี้ An Account มันจะขึ้นหน้าตัวเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์ของ Demo นะครับ เพราะตอนนี้เราจะทดลองอการกด Buy กด Sell ดูนะครับ แล้วเราก็กด Next ไปครับ เมื่อเข้าสู่หน้านี้ ให้เราคลิกที่ตัว นี้นะครับ existing trade account นะครับ เราก็ใช้ login ที่เขาให้มานะครับ เป็นตัวเลขแล้วก็ password ตรงนี้ กรอกลงไปนะครับ พยายามดูด้วยนะครับ ตัว อักษรก็จะมีตัว L ตัว I เล็กใหญ่นะครับ แล้วก็ตัว O เล็กใหญ่เลขศูนย์นะครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับ เมื่อกรอกแล้วเราก็กด finish ไปนะครับ ตรงนี้ ส่วนผมได้กรอกเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ สังเกตดูถ้า ตัว เอ็ม ที โฟร์ เชื่อมต่อ บัญชีได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะขึ้นด้านบนตรงนี้เป็นเลขบัญชี แล้วก็เซิร์ฟเวอร์จะแจ้งว่าเซิร์ฟเวอร์ demo ตรงนี้นะครับ demo account ส่วน status ด้านล่างนะครับ จะเป็น connection status ตรงนี้จะเป็นสีๆแบบนี้นะครับ ถ้าเชื่อมต่อไม่ได้มันจะเป็นสีแดงนะครับ อลองสังเกตดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายหน้าตาคร่าวๆของ เอ็ม ที โฟร์ ก่อนนะครับ ตัวนี้ ในส่วนของ Market Watch ตรงนี้ก็คือค่าเงินนะครับที่เรา จะเทรดนะครับ จะดึงมาเทรด เราสามารถเลื่อนได้นะครับ โดยการเอาเมาส์มาใส่ตรงขอบตรงนี้ให้เป็นลูกศรขึ้นลงแบบนี้นะครับ เราคลิกค้างไว้ ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนเลื่อนดูคู่เงินที่เราจะเทรดนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น อี ยู อี ยู จี ยู นะครับ คู่เงินตลาด เมื่อเราต้องการเรียกคู่เงินนั้นขึ้นมา ให้เราคลิกขวาที่ คู่เงินนั้นนะครับ แล้วก็ กดที่ Chart Window อ่า มันก็จะขึ้น เป็นคู่เงินเห็นไหมครับ มุมบนซ้ายจะเป็นคู่เงินที่บอกเป็น อี ยู นะครับ Euro ยู เอส ดี นั่นเอง อ่า เมื่อได้คู่เงินขึ้นมาแล้วนะครับ เรามาดูอีกอันนึงที่สำคัญนะครับ ก็คือ แถบ Terminal นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าแถบ Terminal ด้านล่าง แถบ Terminal ที่เราจะใช้กันอยู่ก็มีอยู่สองส่วนนะครับ ก็คือส่วนเทรดตรงนี้ แล้วก็ส่วน Account History ตรงนี้นะครับ ในส่วนของเทรดเนี่ยก็คือ จะแสดง balance ก็คือยอดเงินที่เรามีนะครับ Equity ก็คือยอดเงินแบบ real time ก็คือ เงินที่เราเปิดออเดอร์ติดลบหรือบวกอยู่มันก็จะโชว์ตรงนี้สถานะ real time เลยนะครับ ส่วน balance เนี่ยก็คือถ้าเราปิดออเดอร์ไปแล้วนะครับ มันถึงจะไป แสดงที่ balance นะครับ แล้วก็หน้าเทอม terminal ของเทรดเนี่ยก็จะแสดง รายการออเดอร์เวลาเราเปิดออเดอร์ออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู ถัดมาเป็น Account History ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการเทรดของเรานะครับ เมื่อเราเปิดออเดอร์แล้ว แล้วเราก็ปิดออเดอร์แล้วเนี่ย ประวัติจะเข้าไปอยู่ที่ Account History ตรงนี้นะครับอ่าคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปิดออเดอร์กันก่อนนะครับ อันดับแรกเราจะไม่มีตัวเปิดใช่ไหมครับ ให้เราคลิก มุมบน ซ้ายนะครับ ตรงนี้ที่เป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ ตรงนี้อ่ะคลิกลงมาคลิกซ้ายนะครับ จะเจอกับ กล่องคำสั่งนะครับ ก็จะเขียนว่าตรงนี้เป็น sell ตรงนี้เป็น buy นะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยเป็นตัวเลข เราสามารถคลิกเพื่อกรอกได้นะครับ เป็นหลอตที่เราต้องการได้ แล้วก็กรอกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ดู กราฟว่าเราจะเล่น buy หรือ sell นะครับ หลักการง่ายๆนะครับ buy ก็คือการ ซื้อขึ้นนะครับ ก็กดไปนะครับ เราคิดว่ามันจะขึ้นเราก็เลยกด buy นะครับ พอกด buy ปุ๊บเนี่ยออเดอร์มันก็จะขึ้นมาให้เห็นไหมครับ ก็จะบอกว่าเรา buy ที่หลอตเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าหลอตนะครับ แล้วก็คู่เงินอะไรที่เราเทรดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เป็น กำไรหรือขาดทุนก็จะเป็น profit ตรงนี้แสดงนะครับ ถ้าเรากด buy อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นสองออเดอร์นะครับ ก็จะเห็นสองออเดอร์แบบนี้ หรือกด buy สามออเดอร์ก็จะขึ้นนะครับ sell ก็ได้นะครับ sell ก็ก็จะแสดงเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมครับ ก็แสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้ sell สองออเดอร์นะครับ อ่าอันนี้คือการเปิดออเดอร์นะครับ หรือการเปิด position นะครับ เป็นฝั่ง buy หรือ sell อ่า ส่วนถ้าเราต้องการ ที่จะปิดทำกำไรหรือจะหยุดไว้แค่นี้นะครับ จะหยุดจะตัดการขาดทุนไว้แค่นี้ หรือเราได้กำไรแล้วเราจะปิดออเดอร์นะครับ เพื่อให้ กำไรเนี้ยเข้าพอร์ตนะครับ ก็เราสามารถคลิกขวา อ่าขอโทษทีครับ เราสามารถคลิกกากบาทที่หลังคำว่า profit นี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ สังเกตดูนะครับว่าตรงนี้ผมจะปิด อ่าออเดอร์ก็จะหายไปนะครับ ตรงนี้คือการปิด position นะครับเขาเรียกว่าปิด position อ่าออเดอร์จะค่อยๆหายไปนะครับอ่าแล้วก็คลิกที่ละอัน แบบนี้นะครับ ก็จะหายไปแล้วนะครับ นี่คือการเทรดนะครับ เราก็ลองเอาไปกดดูนะครับ เทรด buy เทรด sell ลองดูก่อน แล้วก็ปิดออเดอร์ดูนะครับว่า มันทำงานยังไงนะครับ ทริคอีกนิดนึงครับสำหรับใครที่เทรดแล้วมันกดไม่ได้นะครับ เป็นแบบนี้อ่าเราจะให้ดูนะครับ อ่าแล้วมันขึ้นแบบนี้นะครับ กด buy แล้วมันขึ้นแบบนี้ ก็คือเราจะต้องเข้าไปตั้งค่าก่อนนะครับอ่าดูนะครับ ถ้าเรากดแบบนี้แล้วมันไม่ออกออเดอร์ให้ แต่มันขึ้นหน้าต่างออเดอร์นี้มานะครับ ให้เรากดปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราคลิกที่ Tool นะครับ ข้างบน คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็มาที่ Option นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกแถบเทรดนะครับ บางคนอาจจะไม่อยู่หน้า หน้าเทรดนะครับ ก็คลิกที่เทรดตรงนี้นะครับ แล้วเลื่อนลงมาดูนะครับ จะมีคำว่า one click trading นะครับ ตรงนี้ให้เราติ๊กถูกนะครับ อ่า ถ้าติ๊กถูกก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็กด accept โอเค แล้วก็กลับมาโอเคอีกรอบนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราลองกด buy ดู อ่า ก็จะไม่ถามแล้วนะครับ ก็สามารถเปิดได้ปกติ แล้วก็ ปิดออเดอร์ได้ปกติครับผม สำหรับคลิปนี้เป็น คลิปวิดีโอวิธีการใช้คร่าวๆนะครับสำหรับมือใหม่ที่ต้องการลองอยากกด buy sell ดูนะครับ แล้วก็ปิดออเดอร์ดู เอาไปลองทำกันดูนะครับ แล้วก็มี ข้อมูลอะไรที่อยากสอบถามก็สามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มได้ที่ ไลน์ at forextrading นะครับ ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ